เมนูของเรามื้อนี้นึ่งปลานิลกินกับแจ่วปลาร้าจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะแจ่วปลาร้าก็ได้ มีไข่นำเด้อจ้ะปลานิลนี่ก็ได้ นี่ไข่ปลานิล อืม เอาแจ่วคือแซ่บแท้พี่น้อง <laughs> กินข้าวกับแจ่วคือแซ่บคักแท้ สวัสดีจ้า มื้อนี้ครัวแล้วแต่นิพามาเฮ็ดเมนูนึ่งปลานิลกินกับแจ่วปลาร้ากับข้าวเหนียวร้อนร้อนจ้ะ ไปจ้า เรามาหมักปลากันเลยจ้า อันนี้เป็นกระเทียมที่เราโขลกไว้ เราก็มาลงหมักในปลาเลยจ้ะ แล้วก็มีรสดี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็ชูรส เกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ หมักถิ้มไว้ประมาณสิบห้านาทีจ้ะ ระหว่างที่เรารอปลาเราก็มาล้างผักกันเลยจ้า ผักของเราก็สิมีผักขะหรือชะอม ผักอีตู่หรือใบแมงลัก ข่าอ่อน ดอกกระเจียว แล้วก็มะเขือจ้ะ เรามาเริ่มนึ่งปลากันเลยจ้า ใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่ลงไปเลยจ้ะ เพื่อเวลานึ่งปลาน่ะมันสิได้หอมหอมจ้ะ ปลา ปลานี่บ่มีกลิ่นคาวเลยเด้อจ้ะ ใส่บักเขือลงไปจ้ะ บักเขือสุกยาก ตั้งหม้อนึ่งเลย บักเขือสุกแล้วจ้ะ นำน้องน้องผักซุมนี้ก็ลงเข้าไปนึ่งต่อเลยจ้า แล้วก็อันสุดท้ายก็คือผักขะหรือชะอมนั่นเองจ้ะ ปิดฝาจ้ะ เปิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสุกแล้ว จัดลงใส่ถาดเลยจ้า ผักก็สิมีผักขะ มีดอกกระเจียว มีบักเขือ แล้วก็มีข่าอ่อนจ้ะ แล้วก็ปลาของเราหอมฮ่วยฮ่วยเลยจ้ะพี่น้อง เรามาเฮ็ดแจ่วปลาร้ากันเลยจ้า เอาพริกกระเทียมหอมแดงลงไปคั่วจ้ะ คั่วสุกแล้วเราก็มาตำจ้ะ ตำพอหยาบหยาบจ้ะ บ่ต้องละเอียดหลาย เวลากินแล้วมันสิได้แบบอรรถรสในการหยำ ใส่ชูรสจ้ะ อันนี้ปลาร้าเป็นตอนตอนเลยจ้ะ เทลงไปจ้ะ บีบน้ำบักนาวลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง นึ่งปลานิลกินกับแจ่วปลาร้าแซ่บแซ่บเลยจ้ะ ไปจ้า ไปกินกับนิจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับนิในช่องครัวแล้วแต่นิคือเก่าจ้ะ มื้อนี้นิมาเฮ็ดเมนูนึ่งปลานิลจ้ะพี่น้อง นึ่งปลานิลแล้วก็แจ่วปลาร้าจ้ะ แจ่วปลาร้าใส่หอมแดงใส่กระเทียมจ้ะ แล้วก็มีผัก ผักที่เราเอานึ่งไปกับปลา ก็มีบ่หลายดอกจ้ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวร้อนร้อนเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะข้าวเหนียวร้อนร้อนกินกับนึ่งปลาเนาะ ไปจ้าไปกินนำกันเลยจ้า นึ่งปลานิล รองก้นด้วยผักอีตู่จ้ะ มันก็สิได้หอม นี่ปลานิล มีไข่นำเด้อจ้ะปลานิลนี่ก็ได้ นี่ไข่ปลานิล อืม แซ่บ ผักขะหรือชะอมจ้ะ เอาแจ่วคือแซ่บแท้พี่น้อง <laughs> กินข้าวกับแจ่วคือแซ่บคักแท้ อืม ดอกกระเจียวลวกจ้ะ อืมแข็งเนาะ ผักปูยานี่ น้ำหลายแต่แซ่บนะจ๊ะ กินกับแจ่วปลาร้าแซ่บๆจ้ะ น้ำหลายแต่ว่าโอ้แซ่บ อืมปลานิล นี่เอาผักอีตู่ฮ้อง ฮ้องตอนนึ่งนำจ้ะหอม ขิงอ่อนหอมหอม มันคือความ อืม โฟ่ง อืมน้ำมะเขือ เอาตั้งอยู่แล้ว มันจำยากจ้ะ แจ่วปลาร้านี่แซ่บกว่านึ่งปลาอีกนะจ๊ะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักอีตู่จ้ะ กินปลานี่ระวังอย่างเดียวนะจ๊ะเนาะระวังก้าง กลับปลากันจ้ะ เอา อิ่มแล้วจ้ะ คำสุดท้ายใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม แซ่บ อิ่มแล้วจ้ะ นึ่งปลานิลแล้วก็แจ่วปลาร้า โอ้ยแซ่บคัก แจ่วปลาร้านี่แซ่บกว่านึ่งปลาอีก <laughs> อันเนี้ยผักปูย่าเนี่ยผมก็กินครั้งแรกจ้ะ นี่ว่ามันหอมดีแต่ว่าโอ้ยมันคือกินยากแท้คือมันเป็นอั่น มันเป็นหนามๆแหม เลยกินได้น้อยเดียวจ้ะ สำหรับมื้อนี้นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า